มุมบ้านลานสวน EP นี้จะชวนคุณๆ ไปรู้จักกับไม้ดอกสีเหลืองสดใสสวยงาม นามทองอุไร ที่นิยมปลูกประดับริมรั้วหรือข้างทางทั่วไป แต่หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า แท้จริงแล้วทองอุไรยังถูกจัดเป็นพืชสมุนไพรอีกด้วย ทองอุไร มีถิ่นกำเนิดในทวีปอเมริกาและหมู่เกาะอินดีสตะวันตก ก่อนนำมาปลูกแพร่หลายในทวีปแอฟริกาและเอเชียรวมถึงประเทศไทย ทองอุไร มีชื่อภาษาอังกฤษว่า Yellow Bell หรือ Yellow Elder ทั้งยังรู้จักกันดีในชื่อท้องถิ่นของไทยที่เรียกแตกต่างกันออกไปอาทิเช่น ดอกละครหรือดอกสร้อยทอง ต้นทองอุไร เป็นไม้พุ่มไม่ผลัดใบขนาดกลาง สูง 2-4 เมตร ลำต้นตั้งตรง แผ่กิ่งก้านเป็นพุ่มกลมโปร่ง ดอกสีเหลืองออกตลอดทั้งปี เป็นไม้ที่เลี้ยงง่าย ชอบแดดจัด เหมาะกับสภาพอากาศเมืองร้อน ทนฝน โรคและแมลงรบกวนไม่ค่อยมี ทั้งยังชอบดินร่วน ระบายน้ำได้ดี หากปลูกในที่ร่มหรือแดดน้อย ดอกก็จะไม่ออกหรือออกน้อย ใบประกอบแบบขนนกสีเขียวเข้ม ออกเป็นคู่ตรงข้ามกัน ประมาณ 2-5 คู่ กรอบใบหยักเป็นแบบใบเลื่อย โคนและปลายใบแหลม ดอกออกเป็นช่อที่ปลายกิ่งก้าน ช่อดอกยาว 7-11 เซนติเมตร ช่อดอกเชื่อมติดกัน กลีบดอกมีสีเหลือง มีกลิ่นหอมอ่อนๆ กลีบเลี้ยงสีเขียว โคนเชื่อมติดกันเป็นหลอด ปลายกลีบแยกเป็น5แฉกคล้ายรูปแตร กลีบดอกบางร่วงง่าย ดอกจะบานเพียง 1-2 วันก็จะทยอยร่วง แต่ด้วยเป็นไม้ที่ให้ดอกดก จึงพบว่ามีดอกบานเต็มต้นอยู่เสมอ เคล็ดลับของการทำให้ต้นทองอุไร มีดอกดกอยู่เสมอ คือการควบคุมอย่าให้น้ำมากจนเกินไป และหมั่นตัดแต่งกิ่งอยู่เป็นประจำ เนื่องจากทองอุไรจะแตกตาดอกที่ปลายกิ่ง ดังนั้น หากได้รับการตัดแต่งกิ่งอยู่เป็นประจำ ก็จะทำให้เกิดยอดใหม่จำนวนมาก ทำให้มีดอกดกตามมาด้วย ผล จะเป็นฝักกลม เหลียวเล็ก ยาว 2-14 เซนติเมตร เมล็ดแบนสีน้ำตาลอ่อน และมีปีก นอกจากดอกที่สวยงามแล้ว ต้นทองอุไร ยังจะเป็นพืชกลุ่มสมุนไพรที่มีสรรพคุณทางยารักษาโรคได้อีกด้วย ใบและดอกทองอุไรแห้ง นิยมนำมาชงและจิบเป็นชา ช่วยลดไข้ แก้หวัด ดีซ่าน เบาหวาน แก้ปวดหัว ปวดประจำเดือน และกระตุ้นประจำเดือนให้มาปกติ ช่วยขับปัสสาวะ และแก้ปัญหาเกี่ยวกับไต ในกรณีที่มีอาการคลั่นเนื้อคลั่นตัว นิยมนำใบหรือดอกแห้งจำนวน 3-5 ใบหรือดอก นำไปชงกับน้ำร้อน1แก้ว จิบเป็นชา ไม่ควรดื่มเกินวันละ2 ลิตร และไม่ควรดื่มติดต่อกันเกิน 5 วัน สำหรับผู้ที่มีอาการแพ้เกสรดอกไม้ ไม่แนะนำให้ชงดื่ม ตำรับแพทย์พื้นบ้านของประเทศเม็กซิโก จะใช้ใบและดอกในการรักษาโรคเบาหวานประเภท 2 โรคหวัด ดีซ่าน ปวดหัว และปัญหาเกี่ยวกับไต ใบของทองอุไรจะมีสารอัลคาลอยด์ชื่อเทโคมีน และเทคอสตามีน ซึ่งพบว่าช่วยลดระดับน้ำตาลในสัตว์ทดลองได้ ทั้งยังมีสารประกอบชื่อ anthranilic acid ที่มีฤทธิ์ช่วยในการลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ด้วยเช่นกัน ใบและดอกมีสารฟลาโวนอยด์ ซึ่งมีคุณสมบัติต่อต้านอนุมูลอิสระ ที่มีประสิทธิภาพต่อต้านการอักเสบและต่อต้านเชื้อแบคทีเรีย นิยมนำมาพอกเพื่อรักษาโรคผิวหนัง ทั้งยังออกฤทธิ์ปกป้องไตจากผลข้างเคียงที่เป็นพิษของยาปฏิชีวนะที่ชื่อว่าเจนตาไมซิน และมีฤทธิ์ต่อต้านจุลชีพที่ทำให้เกิดโรคหลายชนิดที่ดื้อต่อยาด้วยเช่นกัน ส่วนของรากทองอุไรก็สามารถนำมาต้มเป็นยาใช้แก้โรคทางเดินปัสสาวะได้ แม้จะพบว่า ทองอุไรมีสรรพคุณทางยามากมาย แต่การจะนำมาใช้ในเชิงการแพทย์ก็ควรขอรับคำปรึกษาจากแพทย์สมุนไพรก่อนทุกครั้ง รวมถึงไม่ควรใช้กับเด็กเล็กและสตรีมีครรภ์ และสตรีในช่วงให้นมบุตร สารออกฤทธิ์ในทองอุไร ยังอาจส่งผลกระทบต่อยาต้านเบาหวาน และอาจทำให้ระดับน้ำตาลลดต่ำลงมากเมื่อใช้กับยาต้านเบาหวานอีกด้วย ขอบคุณที่รับชม โปรดกดติดตามและรับชมสาระดีๆเพิ่มเติมได้ที่ในช่องกันนะครับ